โตชิบ้า อาการนะครับ เจ้าของบอกว่า เสียบไปแล้วหุงข้าวนะครับ แค่อุ่นๆเออ แรกๆก็ข้าวอาจจะไม่สุกบ้างอะไรบ้างหลังๆมาข้าว ข้าวไม่สุกแล้วแค่น้ำอุ่นๆนะ ครับ อันนี้ผมก็เลยเอาออกมาข้างนอกครับท่านผู้ชมเห็นไหม ผมก็เลยเอาออกมาข้างนอก ผมก็มาเช็คดูครับนอกจากไอ้ฉนวนเนี่ยแผ่นฮีเตอร์ตรงนี้นะครับ ที่ว่าเป็น ฉนวนฮีเตอร์กันความร้อนอะไรตรงเนี้ย แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ ที่ขาดนะ เท่าที่ผมเห็นนะ ที่ว่าใช้ ทำกันความร้อนนะครับ ให้ ให้มันอุ่นข้าวอุ่นอะไรนะครับเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็สมัยก่อนจะมีชาร์ปมีอุ่นทุกใบอะไรเนี่ยก่อนนี่แหละนี่แหละครับเนี่ยตัวนี้แต่นี่เป็นโตชิบ้า เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูว่าตัวประมาณเนี้ย หาซื้อมา ร้อยยี่สิบโวลต์สี่สิบแปดวัตต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ที่มันไม่ร้อนเนี่ยมันเพราะที่มันเนี่ยตัวนี้มันขาด